สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับมาเจอเอ็มแดกสะเด็ดอีกแล้วนะครับผมสำหรับ วันนี้ครับผมก็ จะมาทำเมนูง่ายๆอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับในช่วงที่ต้องดูแลตัวเอง นะครับผม อยู่กับบ้านนะฮะ ก็อย่างที่เห็นครับมีไข่นะครับผมมีมะนาวมีพริกนะครับบางท่านก็อาจจะรู้อาจจะเดาถูกนะครับว่าผมจะทำ เมนูอะไรนะครับผมอ่ามาเริ่มทำกันเลยนะฮะเดี๋ยวผม ตอกไข่ก่อน ก็เป็นเมนูไข่เจียวนะครับผมง่ายๆง่ายๆแสนง่ายนะครับ มีทุกที่นะครับ ผมก็จะหั่นพริกใส่เพิ่ม เพิ่มรสชาตินิดนึงนะครับ เพื่อให้ ไข่เจียวของเรามีรสชาตินิดนึง จะได้ไม่ จืดเกินไปนะครับ ตัวผมเองก็เป็นคนที่ ชอบทานเผ็ดอยู่แล้วนะฮะ อ่ะแล้วก็พริกใส่เลยแล้วกันนะครับ ใส่ไปเลย ประมาณนี้ครับถามว่ามีมะนาวทำไมก็ นี่ครับ เราจะลองดูนะครับว่าถ้าบีบมะนาวไปแล้วมันจะทำให้ไข่เจียวของเรา ฟูมากน้อยแค่ไหนนะฮะ เวลาทอดนะครับผมประมาณหนึ่งเสี้ยวนะครับแล้วผมก็จะปรุงด้วย เอ่อเป็น ผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอส ซอสปรุงรสเช่นกันนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามารู้มาลุ้นมารู้อะไร แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าไข่เจียวของผมจะฟู มากน้อยแค่ไหนครับผม หลังจากที่เราใช้มะนาวช่วยในการ ทอดนะฮะ สีสันก็ออกมาประมาณนี้นะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราลองไปทอดดูพร้อมๆกันนะฮะ จริงๆแล้วเราก็จะใส่อย่างอื่นไปด้วยก็ได้นะครับอย่างเช่นหัวหอม ต้นหอมอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นมะเขือเทศก็ได้นะครับใส่ไปในไข่เจียวของเรา นะครับเพื่อเพิ่มสีสันขึ้นมาให้น่า รับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับแต่วันนี้ผมหาได้ประมาณนี้ครับในตู้เย็น นะครับก็มีแต่พริก <laughs> ก็อ่ะมีแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับในช่วงที่ต้อง ดูแลตัวเองอยู่บ้านนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไป ทอดพร้อมๆกันนะครับ ใส่น้ำมันเลยฮะ ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมจะไม่รอให้น้ำมันร้อนนะครับผมจะใส่ไข่ไปเลย นะครับผมจะใส่ไข่ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะฟู จะฟูหรือไม่ฟูนะครับ สำหรับเทคนิคต่างๆที่ เราได้ไปดูไปเห็นมานะฮะทั้งใส่ มะนาวทั้ง ทอดตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะครับผม อ่าเริ่มแล้วนะครับ อาจจะติดกระทะนิดนึงนะครับ ต้องคอยช่วย แซะเขาออกนะฮะ ดูไข่เจียวของผมครับว่าจะสวยงามขนาดไหน อืม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ว้าว เป็นไงครับ ถือว่าฟูไหมฮะแบบนี้ เตาผมก็ลื่นซะเหลือเกิน <laughs> เป็นไงบ้างครับผมทุกคนนี่ครับ ดูความฟูของเขานะครับโอ้ถือว่า ถือว่าโอเคนะครับตามสูตร ที่เราได้รู้ได้เห็นมานะครับ ตามช่องทางสื่อสารต่างๆนะครับ วันนี้ก็ได้มาทดลองทำ ดูนะครับ ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจครับผมทุกคน เดี๋ยวผมกลับไปดูอีกทีนะครับ แล้วเขาบอกว่าจะไม่อมน้ำมันไม่เยอะนะครับผมวิธีนี้ นี่ครับน้ำมันก็อยู่ข้างล่าง โอ้เยอะแยะเลยนะครับ น้ำมันอยู่เหมือนเดิมโอ้สวยงามครับผมทุกคนเรียบร้อย สวยงามจริงๆครับ อืม นี่ครับ ว้าว น้ำมันก็ยังเหลือนะฮะ เสียดายครับผม <laughs> เสียดายเศษๆมันนะครับทุกคน นี่ครับ ถือว่าผ่านไหมครับผมทุกคนคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับแบบนี้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามทุกท่านนะครับผิดพลาดการอะไรกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีนะครับ